มันถ่ายหน้าใครแบบนี้
สวัสดีครับวันนี้เป็นวิดีโอครับ วันนี้กลับคืนสู่สังเวียนการปั่นอีกครั้งหนึ่งวันนี้คุณบาสนะครับพี่ตี้ครับ
แป๊บนึง
ทำเดินผ่าน
แนะนำสมาชิกใหม่
สมาชิกใหม่ครับพี่หนุ่มครับ
กรกฎเตติรานนท์
วันแรกครับวันแรก
วันแรกครับสุดยอดมากครับวันนี้
เหงื่อแตกหลังเลยครับ ตูดเจ็บด้วย
สวัสดีครับวันนี้
สวัสดีค่ะ วันแรกแบบนานๆทีค่ะ มีแรกหลายครั้งมาก3 เดือนแรกทีนึง
ได้ข่าวว่าจะขายบ่ายนี้ครับ
นี่เดี๋ยวลง YouTube ทันทีเลยนะกลับบ้านปุ๊บลง YouTube เลย
พี่บาสครับพี่บาสวันนี้ถ่ายมา
เสียเวลาไอ้ผู้แบบนี้
มาถ่าย
กลุ่มใหญ่เขาไม่ทำกันนะ
มาถ่ายแบบ
ไม่ใช่
ก็อย่างนี้
อู้ก่อนอู้ก่อน
คือแบบ1 เดือนเนี่ยไม่ค่อยได้ออกเลย วันนี้กลับคืนสู่สังเวียนครับ ก็เป็นการ warm up
เห็นไหมหน้าท้อง
หน้าท้องไม่มีครับ
แบนราบ
แต่ว่ากลับจากเกาหลีนี่คือแบบ
รายละเอียด
5 กิโล
คือหน้าที่หลัก
แล้วเดี๋ยวพี่ไปกินอะไรกันต่อ
ไม่ใช่
ของกินเลยเว้ย
ไม่กินอะไรก็
ของกิน
กลับบ้านถึงบ้านหนกครึ่ง
จริงดิโคตรฟินเลยอ่ะ